เปิดภาพนาทีชุลมุน มวลชนสองฝ่ายปะทะกันที่ม.รามคำแหง เมื่อช่วงเย็นของวันที่ 21 ตุลาคม เกิดเหตุชุลมุนระหว่างกลุ่มนักศึกษาที่รวมตัวชุมนุมที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงที่มีการเผชิญหน้ากับกลุ่มภาคีเครือข่ายปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ที่สวมเสื้อเหลืองจัดกิจกรรมที่เดียวกัน โดยตำรวจต้องเข้าขวางแยกมวลชนทั้งสองฝ่ายออกจากกัน พร้อมทั้งนำรั้วมากั้นก่อนที่มวลชนกลุ่มภาคีเครือข่ายปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์จะลุกฮือรื้อรั้วและพยายามขับไล่ผู้ชุมนุมฝ่ายตรงข้าม ซึ่งเป็นกลุ่มแนวร่วมเครือข่ายรามคำแหงเพื่อประชาธิปไตย นักเรียนนักศึกษา แนวร่วมคณะราษฎรจึงออกไปนอกมหาวิทยาลัย ต่อมากลุ่มนักศึกษาพากันเดินย้ายที่ชุมนุมไปที่หน้าสน.หัวหมากแทน ขณะที่กลุ่มชุมนุมเสื้อเหลืองยังคงปักหลักอยู่ในมหาวิทยาลัย